พอโดนลุม 3 ครับ เปิด ulti ครับฮิวตัวเองสร้างเกราะและไปชูแต้มครับ ทุกคนดูฮะ โดนลุม 3 นะครับ ในจังหวะนี้โดนลุม 3 แต่เอาไม่ลงครับ และสามารถปิด kill คาแม็กไปได้ด้วยครับ
เนกิขี้เล่น
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กับผมเนกิคิเลนครับผม ในคลิปที่แล้วนะฮะ เราได้ทำการรีวิว skill ทั้งหมดนะครับของนิมเฟียหรือ Sylveon ไปแล้วนะครับ ในวันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเล่นนิมเฟียหรือ Sylveon ให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับ โดยเริ่มแรกนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ทางเกมแนะนำว่าให้อยู่เลนบนนะครับ และผมก็ให้คำแนะนำเลยว่าอยู่เลนบนจะเป็นการได้เปรียบมากๆนะครับในอันดับแรกนะฮะ เราจะต้องรีบฟาร์มนะครับ แล้วก็รีบมาเก็บกุ้งตัวแรกให้ได้นะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเราจะเปลี่ยนร่างในเลเวลที่ 4 นั่นเองครับ แล้วก็เมื่อมีแต้ม dunk นะฮะ ให้ทำการรีบมา dunk โดยกะจังหวะการ dunk ให้ดีนะครับ ถ้าไม่มีฝ่ายศัตรูอยู่เนี่ยก็จะโชคดีไปนะครับ แต่ถ้ามีฝ่ายศัตรูอยู่เนี่ยก็แนะนำให้เอา eject button มาด้วยนะฮะ เพื่อที่เวลาเราไป dunk แล้วเราจะได้เอฟเฟกต์นะฮะของไอเทมที่เราถือมานั่นเองนะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้นะฮะ เมื่อเราทำการ dunk ฮะ มันจะทำให้เราได้ SP Attack เพิ่มขึ้นอย่างถาวรนั่นเองครับผม มันจะทำให้ skill ของเราแรงขึ้นนั่นเองครับ ทุกคนจะสังเกตว่าผมมี 3 แต้ม มี 2 แต้ม ผมก็จะไปชูต พอเราเปลี่ยนไปเลเวลที่ 4 ครับ skill Mystical Fire ก็จะมาแล้วนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่ายิงเข้าลูคาริโอได้หนักขนาดนี้นะครับทุกคน แต่เราก็จะต้องระวังตัวเองเช่นกันนะครับ เพราะว่าในตอนที่เลเวล 4 เนี่ย เรายังไม่มี skill ที่สามารถ heal ตัวเองได้นะฮะ แต่เมื่อเลเวล 4 ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกดดันนะฮะ pokemon ฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีมากๆครับ นี่จะสังเกตว่า kill ไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มาชูตอีกครับนี่นะฮะ ผมเข้าไปป้อมในเลยนะทุกคนดูฮะ ยิงเกะโคงะนี่คือถ้ายิงครบทุกเม็ดนี่คือแทบตายเลยนะทุกคนเนี่ยดูครับ นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ และถ้า skill 2โดนก็คือตายแน่นอนนะครับ เราก็ต้องทำการรีบฟาร์มนะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่ให้รีบ dunk นะครับ จุดประสงค์ของการ dunk อันนี้ 1 คือได้คะแนนด้วยครับ แต่จุดประสงค์หลักจริงๆของเราคือการเพิ่ม SP Attack ให้นิมเฟียนั่นเอง ป่าเขาเราก็ไปเวทครับ เพื่อเอาแต้มมา dunk ครับ นี่ฮะทุกคนดูครับ ใส่เดียวกับฟูจิกิโซครับ นี่ฮะยืนสบายๆเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะว่าสามารถปิด kill หลังป้อมเขาได้เลยนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วตอนนี้ skill Draining Kiss มาแล้ว ยิ่งทำให้นิมเฟียสามารถยืนเลนได้หนาขึ้นเนี้ย ทำให้เราได้เปรียบนะครับในการยืนเลนแล้วก็การเก็บเวลนะครับก็พึ่งเนี่ยเราจะได้ทั้งฝูงเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรครับมาดังครับทุกคนเมื่อเลนบนดูท่าทีว่าจะปล่อยได้แล้วนะครับเราก็ได้ทำการลงมาเลนล่างนะครับเพื่อที่จะมาเอาเต่านั่นเองนะครับแต่ทุกคนสังเกตนะฮะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเราเจอทีมที่เขาไม่ค่อยได้สนใจในการตีเต่าเท่าไหร่นะครับ เขาจะฟาร์มกันอย่างอื่นนะฮะก็ไม่เป็นไรครับถ้าเราเล่นอย่างถูกวิธีนะครับมันก็จะทำให้เราค่อนข้างที่จะแบกทีมได้เลยทีเดียวนะฮะเมื่อป่าว่างนะครับเราก็ให้ทำการเข้ามาฟาร์มนะครับในขณะที่รอนะครับผมเพื่อให้เลเวลของเรานำทีมศัตรูนะฮะ การเล่นทุกเลนนะครับเราต้องสอดส่อง minimap อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เราคอยดูนะฮะว่าเลนไหนเนี่ยเราโดนกดดันมาลึกนะฮะให้เราเวทไปช่วยเลนนั้นนั่นเองครับ แล้วก็ต้องขอแนะนำนิมเฟียอีกอย่างหนึ่งนะครับนิมเฟียเป็นตัวที่เป็น attacker นะครับเพราะฉะนั้น defense จะไม่ได้หนามากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาศัตรูวิ่งมาเนี่ยให้เราฉีกออกนอกวงครับทุกคน ตอนนี้เปิด ulti ไปแล้วนะฮะบวก2นะครับแต่ว่า ไม่มีเพื่อนมาเติมนะฮะทุกคนดูสังเกตดูนะครับเนี่ยเรา2ตัวยังสามารถทำเกมได้ขนาดนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้ผมเข้าลึกไปจริงๆนะครับ ถ้ามีเพื่อนมาเติมอีกสัก1ตัวนะฮะ เชื่อได้เลยว่าสามารถเก็บได้ทั้งลูคาริโอแล้วก็คาแม็กเลย เทคนิคง่ายๆครับก็คือใส่ skill Draining Kiss เข้าไปก่อนครับแล้วค่อยกด skill Mystical Fire นั่นเอง skill แป๊บเดียวครับตอนนี้นะฮะทีมผมไม่เอาเต่าแต่ว่าการที่เล่นนิมเฟียเนี่ยก็สามารถโซโล่เต่าได้เช่นกันนะครับทุกคนแต่ไม่แนะนำนะครับแนะนำว่าถ้ามีเพื่อนเข้าเต่าแล้วในจังหวะที่ได้เปรียบแบบนี้เนี่ยครับให้มาช่วยเพื่อนตีเต่านะฮะ เมื่อได้เต่าเลนล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราการโยกกลับไปเลนบนครับ ให้ทุกคนสังเกตดูนะครับนี่ฮะ skill ไปแค่ 3-4 เม็ดเท่านั้นนะครับ แตก2ครับทุกคน นี่คือความ OP นะฮะโอ้โหดูครับดูความแรงของ skill ความ OP ของนิมเฟียนะครับในการเปิดตัวใหม่เชื่อได้เลยว่าใน patch หน้าโดน nerf แน่นอนนะฮะถ้าใครที่อยากจะเล่นนิมเฟียแบบ OP OP นะฮะแนะนำให้เล่นในช่วงนี้เลยนะครับ เมื่อเราสังเกตว่าเลนล่างมีการดันกันไปเยอะแล้วนะครับ ให้เราทำการแอบขึ้นมาดันเลนบนครับทุกคน เพราะว่านิมเฟียเนี่ยสามารถยืน 1-1 ได้นะครับ จะสังเกตว่าโหนี่ 1-1 กับฟูจิกิบานะสบายๆเลยนะฮะเพราะต้องบอกว่าพอเลเวลหลังๆนะครับ Mystical Fire ได้ทำการอัปเกรดเนี่ยลูกไฟจะเพิ่มจาก 4 ลูกเป็น 5 ลูกครับ ทำให้ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกครับ และ delay ของสกิล Mystical Fire เนี่ยจะลดลงไปอีกครับทุกคน เมื่อแซปดอสเกิดนะฮะ ในเกมนี้ก็ต้องบอกว่าทีมไม่มาช่วยเลยนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่านิมเฟียสามารถโซโล่แซปดอสได้อีกเช่นกันนะครับทุกคน ด้วยสกิล Raining Kiss นะครับที่จะคอยเติมเลือดให้นิมเฟียอยู่ตลอดเวลา และ Mystical Fire ที่สามารถ spam skill ได้อย่างรัวๆเลยนะฮะ ทำให้ไม่ยากเลยนะครับในการโซโล่แซปดอสนั่นเอง แต่ก็อาจจะไม่ได้เท่ากับตัว damage หรือตัว speeder นะครับ ถ้าให้แนะนำนะครับก็ควรจะมีเพื่อนๆมาช่วยกันตีนะครับนี่ฮะ นี่ครับ 1-1 วิ่งหนี ซินเดอเรสสบายครับ พอโดนลุม 3 ครับ เปิด ulti ครับฮิวตัวเองสร้างเกราะและไปชูแต้มครับ ทุกคนดูฮะ โดนลุม 3 นะครับ ในจังหวะนี้โดนลุม 3 แต่เอาไม่ลงครับ และสามารถปิด kill คาแม็กไปได้ด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าในการดึงฝั่งศัตรูมาตีเราให้ได้ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีของเกมนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อศัตรูเนี่ยพยายามจะมาฆ่าเราให้ได้ เนื่องจากมองว่าเราเป็นตัว attacker เป็นตัวที่มี defense น้อยนะครับเขาก็จะมารุมตีนะครับ แต่ด้วยสกิล support ของนิมเฟีย Raining Kiss เนี่ย แล้วก็ ulti นะฮะ ที่สามารถทำให้เรา fight กับทีมฝั่งตรงข้ามได้หลาย ๆ ตัว มันจะทำให้เลนฝั่งบนหรือเลนกลางครับโล่ง แล้วก็จะสามารถเปิดโอกาสให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้เข้าไปทำแต้มนั่นเองครับ และนี่ก็คือความโหดของ Sylveon หรือนิมเฟียนะครับทุกคน นี่ขนาดเกมที่เรายังไม่ได้เล่นเป็นทีมนะครับทุกคน นี่คือโหมดโซโล่นะครับ ก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นโซโล่ยังไม่มีเพื่อนไม่มีปาร์ตี้นะครับ ก็สามารถเล่นเดี่ยวด้วยการเล่นนิมเฟียได้สบายๆเลยครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากหาตี้หาทีมลง rank นะฮะ สามารถเข้ามาได้ที่ Discord pokemon อยู่ไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเนกิคิเลน มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผม แล้วก็ผมจะ stream เกม Pokemon Unite ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปที่เพจเนกิคิเลนเช่นกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ